เรียนมาบ่ท่านครับเรียนมาบ่ท่านป่าใหญ่ ไก่หลาย อย่าฝ่าโทษมานะ ไปหนอ
เตะมือใส่เงียงป่า
โอ้โห พ่อน้องเกียรติครับ
ปล่อยขึ้นลงฝุ่นเออนั่นละปลานี่ก็ไปหักที่หันอีกปลานี่ หามขึ้นซอยกันนั่นปลาตัวตัวน้อยเดียวนี่ นี่แหละเบิดหนอง
ป่ายังป่ายัง ก็โห เอาขึ้นพอน้องเกียรติ
ยูทูบช่องใดวะ
อือ
โอ้ยเป็นมาไทยกันปลากระแยง
เสียยี่สิบโลตัวนี้ โอ้ เสียยี่สิบโล กว่าโล ฮะ ไปไปเฮ้ยเฮ้ยเอาขึ้น นี่มันตายเด้อ
พูดเฮ็ดจังไดจังสิบ่ให้
โอ้ยปลากระโหตัวนี้
กูเลยนั่นกูจะไปปล่อย
หันหน้ามาพอน้องเกียรติไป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 อุ้มดีไปอุ้มดีดี อุ้ย ตามไปเบิ้งครับตามไปเบิ้ง สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วกับจอมยุทธเสี่ยวหลงเป่า กับช่องกองปราบปลาชาแนล มื้อนี้พามาเบิ้งเพิ่นหว่านแหอยู่แดนสนธยาครับ จักหมองใดแดนสนธยาก็ได้ ลึกลับเด้ น้องแปดหมื่นครับผมราคาน้องที่แปดหมื่นบาท ฝาก แชร์ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับเด้อช่องกองปราบปลาไปไปเบิ่งกันครับ อ้าวพร้อมไปเลย อ่าณดินแดนสนธยาแห่งหนึ่ง หมายลับลับอิหลี คนละสองผืนครับผม อ่า ตามมาเบิ่งเจ้าภาพครับ สำนักที่สี่ มาหันหลังเสืออีกวันนะเออ นี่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  สำนักที่สี่ เจ้าภาพเพิ่นครับ เอาแล้วครับดอกแรกก็ติดต่อแล้ว ครับ ดอกแรกตามมาเบิ่งเจ้าภาพซะก่อน แน่อย่าว่าจังสั้นดอกแรกนี่เงียบจังไดเดี๋ยวนี้ เจ้าภาพก็ดอนต้องหมานก็มูไหม บอกป๋าวานใส่ผักเกษตรได้ผักเกษตรดีๆเนาะป๋าเนาะ แน่นอนเลย ฮืด โอ้ จักตัวละป๋าดอกแรกเออ สองตัว สงสัยจะเป็นสวายครับ หันมาอีกมุมหนึ่งครับ ฮืด โอ้โหโอ้ยอุ้ย อุ้ย สุดยอดของเรา แหสีชมพูเรา ตามมาเบิ่งไม้แดงครับ เสี้ยนใหญ่เพิ่นครับ ขนาดเกือบเพิ่นยังใส่อยู่ ขึ้นทั้งแพร่ได้เราหยาดตะปูเราหยาดเหยียบตะปู เสียก็ว่าเปียกว่าท่าน แบบว่าบ่ลงหอนน้ำเกือบก็ยังใส่ <laughs> เจ๋วอีดี เอาจัดไปยักจวดด้วยล่ะ ฮึด อ่า แหหน่อย บ่สมกับหุ่นเราเลยแหพื้นนี่ หาศอก อ่าเบิ่งแล้วห่าวอีกพื้นหนึ่งหลังจากที่ว่าเราวานพื้นนั้นลงไปนะ เอาจะฝ้าปลดหน้าห่าวขึ้นมาจากก้อนในนา เอ้ยห่าวขึ้นมาจากก้อน เอาเบิ่ง ว่าแดงครับ เราสมานเลยว่าโอ้ยขึ้นมาแล้วเดี๋ยวขึ้นมาแล้วดิ อู้หลายหลายอยู่ครับ อุ้ย เต็มแห <laughs> อุ้ย พันข้อแล้วก็ปลดบัดนี่ อ้าวเบิ่ง เสียเขียวเพิ่นหมานบ่ ต้อมครับต้อมต้อมสินตีนแห อันยะวะ วะ วะวะ อุ้ย กับตามมาเบิ่งปลาแล้ว มานบ่ กิ้วว่าบ่ปลานี่ปลาสบายสิว่าของมันยังบ่ เนี่ยกิ้วมันบ่ต้องหมุนมันดอก เขาเขาเขาค่อยๆดึง จากเส้นพอ หาเส้นครับ แหแดงแรกลิ้นโอ้โห ได้ปลานิ่นมาหนึ่งตัว ใส่แปดขีดนี่ละ กับปลา ปลา โอ้ยจะเอื้อนปลาสวายแต่เว้ยมันบ่เป็นตะเสียบต้องเอื้อนปลาปึ้งเนาะ ปลาปึ้งหน่อยครับผม จัดไปปลาหมานคือเขา เอาเบิ่งหัวหน้าใหญ่เพิ่น ฮึดหนึ่งสองสาม อืมอุ้ย เหลืออีกศอกหนึ่งกันสั่นสีกจอมว่าเหลือแท้แห งานแล้วห้าวพื้นต่อไปเลยครับ ตามบ่หัวหน้าตามบ่ ห่วย เราคือใส่หัวดิกๆนอกบาทนี่ว่าต่ำจังไดนอเบิ้งเบิ้งถามว่าเบิ้งของเราซะก่อนครับ มาแล้ว เห็นปลาน้อยแล้วตัวหนึ่ง ฮึดอุ้ยได้ปลาสวายน้อยสามตัว โอเคคือกัน กับตามมาเบิ่งเจ้าภาพอีกรอบหนึ่ง เงียงไฟจวดจวดแล้ววะฮ่าฮ่าฮ่า ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ฮ่าฮ่าโอ้โห ปลามกปลามกครับปลามก มกเสียบเลยเด้ น้องนี่สิบแปดไรครับ แต่คนวัง ห้าสิบกว่าคนหกสิบคนนี่ละ ท่านผู้ชม สุดละ โอ้ มีผู้บ่าวมาอยู่ครับ สองสามราย พ่อยสาวๆได้เบิ่ง อืมตำบ่ปะตำบ่ บ่ตำ ของป่าของเรานี่คือตำแหน่งที่ เพิ่นให้หัวอาหารเลยครับผม ตำแหน่งที่ให้หัวอาหารอาจจะกว้างจังน้อยครับ ถือคือดอกพุละเกือบไร อ่ามาเบิ่ง ทีมงานเฮาครับเสือไม้หมานบ่เนาะมื้อนี้เสือไม้เนาะ ท่านสุรชัยครับ โอ้ ไหนมาเจ้าไว้ตัวหนึ่ง โอ้ทางทางจวดๆไปเลยว่างั้นมันยังน้อบาดนี่
เอาอยู่ในแหคือยังอยู่เลย
มันขาดแล้วแนวนั้น เอาตาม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 ตัวนี้ วัดดีพอเท่าเคียนครับ ผู้โด่งดัง
โอ้ไปทัว ให้เจ้าสีลงน้ำ
เราหัวตะมาหอดครับเพิ่นลงแล้วล่ะเราหัวตะมาหอด
โอ้สามสิบโลอยู่ตัวนี้
ใหญ่ครับ
จักโลครับ
เอาแต่สั่งมาสั่งเบิ่งแล้วจะ
ได้บ่ต่ำกว่าสามสิบ
สามสิบเลยครับ
พันหกพันหก
ตัวนี้ง่ายกว่าตัวนั้น
ไหนโลจังหวะ พันหกเอาไปเลย
ทำทุน
พันหกเอาไปเลย
พันหกเอาไปเลยว่าสั่น
ยี่สิบโล
ยี่สิบกว่าโลอยู่แล้วแม่
ปลาดอกเอาไปรวด
เอาไว้ว่าท่าน แปดสามสิบครับ
สามสิบปลาตัวนี้คิดว่า
ประมาณยี่สิบ
ตั้งเลยครับ วางเศร้าหาเนี่ย เศร้าหาเศร้าหกนี่เนาะ
แต่สั่งไงบ่มี
มีมีแต่สั่งไงหกสิบมีน้ำภาษาอุ้มไปห้างหัน
มันปวดจากสี่กูเตียง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวว่า
อย่าว่าจังสั่นเด้
สี่เลยที่
แหหมันเพิ่น
แห อัน
เมื่อของผมก็ถือ หาเส้นนี่ยินสามหา
นี่สามหา
มันมีมันมีเดี๋ยวบ่แห้ง
แหครับห้อยหัวมันเหลือมันออกจาก มันออกแห
มันมันเมียแล้วมันเหี่ยวแล้ว
เอาเพียงเอาเพียง
ทายแล้วเดี๋ยวนี้ทายเอาแล้วเดี๋ยวนี้
อายุจะปียังว่า จะปีเราอยู่มันหลายปีมันจะไล่กัน แปดปีแล้ว
สามกิโลนะมาเลย
กระหูใหญ่
กระโหกระโห
บ่ไหว
นี่
เจ๊
ก็ล้มของเขาเนี่ย
มาหนาตอนคนละสูมาคนละสู
มัน
มันลมแน่เลยคนน่ะ น้องนี่ ครับลมได้น้องไงนี่มันเลิกมันก็เลยลม อ้าวว่าเราสิบ่ได้เราก็ได้ นิ่นใหญ่อยู่ตัว
มาถามครับ
ให้เขาไปวาดเอาปลาได้ปลาเขาไปวาดเอาขอน
เนี่ย เสียโอ๊ตให้ผมพูดนี่
ออกไปแล้วผุดปลาจีน
แลนไปแล้ว มาพอดีไปขึ้นมาก้อยโอ้
ฮึดฮึด
มีว่าปลาตะเพียน ไอ้ตัวบนเนี่ย
ปลายัง ปลานวลจันทร์
เดี๋ยวทางนั้น
อ่า เอาละพ่อได้ปิ้ง นำมาเบิ่งปลา ปลากองปลาปลา ทีมงานเราเสือไหมครับเสือไหม สิหมาน้ำเพิ่นบ่
เดิมสีเสือ
ประเดิมสีเสือ นี่ มาไกลครับ จากอุบลเฮาพุ่นละ ท่านสุรชัยสวัสดีเพิ่นแน่
ครับสวัสดีครับ
ครับผม อุ้ย นวลจันทร์นวลจันทร์นวลจันทร์ไง อู้ นี่ละนี่ละ เสียด ต้อมเบาวัน อย่าไปว่าหลวด
เขาเอินมากลางหมุ่งด้วย
เพื่อนว่ากลางมุงคือ อย่าไปไปเลยอย่าไปไปเลย เอาย่อน้อยอีกแล้วครับ เป็นยังไง ทำจังน้อยอยู่บ่เม็ด
มีแต่ว่าสบายหน่อยนะตัวเดียวนี่
อืม โอ้ยเอาสามตัวสองตัว คำผ่าน เฮ้มาหาคุณพ่อพ่อดอนครับ ดอนยโสธร
อ่ามาแล้วครับได้ของใหญ่นอนนะ นี่ครับของใหญ่ครับ
ใส่ใส่ของใหญ่พ่อ
นี่ครับของใหญ่
โอ้ พ่อดอดได้ปลาใหญ่ฮู้ฮู้ปลาหยังนี่ปลาจีน
ปลาจีน
เจ้าฮู้ย
ปลาประเทศนอกครับ
เด็ดเด็ดปลามวยอีกแล้ว
ปลาประเทศนอก
เป็นยังไงครับผ่านต่ำอยู่วะ บอกละ ปลามวย เออ น้องไส้วางเปล่า มามาเบิ่งคุณพ่อเฮา มานบ่นอมาไก่
มีดิ่งติ้งมีดิ่งติ้ง มีดิ่งติ้ง
ย้อนแสงแน่เด้อครับเด้อหม่องนี้มันย้อนแสง
มีดิ่งติ้งบ่มีหยัง
มิดอิงติ่งว่าท่าน มาสร้างวาแท้
ว่าลัดไปกินไงบ่บ่มา
สิอิงติ่งหืออะญะ ฮะ เอามาโชว์ในเพียงพอ โอ้ยอันนั้นเสียมาถ่ายมาท่านไหม
บิดบิดบ่ได้บ่ได้
โอ้ย เสียดาย
ไม่มีอะไร
เอามาเบิ่งพ่อเอาเบิ่งเด้อปลาใหญ่เป็นจังไดเดี๋ยวนี้ตัวปลาใหญ่เดี๋ยวนี้ มาถ่ายมาท่านครับ บางเทื่อผมมันหนอมันกว้างครับผมยางบ่ไหว มันไก่หลาย ปลายังพ่อ ปลาจีนบ่เอามาเบิ่งดูปลาหมวยเป็นจังได วัดปากไว้เพื่อความปลอดภัยว่าซั่น เสียดายมากว่าท่านดอกนี้โอ้ย ย้อนเสียงแน่เด้อครับเด้อ โอ้ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลี ใหญ่ของเราอีหลีปาด โอ้ยโอเคพ่อโอเค โอ้ย โอ้ย ต่ำจ้อๆนี่ตีขสัน ยกขึ้นไหมพ่อยกขึ้นไหม ทีมเจ้าภาพครับทีมเจ้าภาพ สำนักที่สี่ โอ้ย ตามมาเบิ่งพ่อเราอีกรอบหนึ่งครับ ได้ข่าวว่าปลาใหญ่ต่ำแหเรา มันติอยู่บ่ มันติยั่งอยู่บ่ ฮึด ฮึดป่ายังอ่ะพ่อป่ายัง โอ้ยมันบ่อยู่เหลือแต่ปลาสวายสองตัว ครับมาเบิ่งปลาเฮาแจ้ส่งแล้วครับตอนนี้ปลาเฮาแจ้ส่งแล้ว <laughs> ปลาเฮาแจ้ส่งแล้วปลาด่างแล้วท่าน
เมื่อนี้ มาตามคำเรียกร้องครับ
<laughs>
บ่บวชหรอกครับเมื่อนี้ เป็นบ้าไปเลย
เป็นบ้าไปเลยบ่ได้บวชได้บ่ท่านโอ้ยปลาเราเนี่ย
ล้นกระชังครับล้นกระชัง
โอ้รถกระซังครับรถกระซัง
นี่ครับ ออกจากที่ล้นกระชังไปหอดพุ่นเลย
โอ้ยแย่แย่แล้ว
มาซอยมาซอยงานเพิ่นพี่น้อง
มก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 
มาซอยงานเพิ่นครับ เมื่อนี้สงสัย บ่ได้กลับบ้านอีกแล้ว
<laughs> ป๋าตันนะครับป๋าตันรถเกี่ยวติดตามเลยครับทั้งเพจทั้ง ยูทูบ เลยครับ ป๋าตันรถเกี่ยว จากป๋าตันน้องก็มาสู่น้องไส้ครับ ตั้มร้อยเอ็ด นี่ ยูทูบ เพื่อกันครับ ยังก็วะ ยูทูบ ไหม ยูทูบ ว่าตั้มร้อยเอ็ดด้วยครับเด้อ ตอนนี้กำลังว่าเอาเนาะ อันนี้ก็มาตามคำเชิญด้วยกันครับ เพิ่นส่งการ์ดไปเด้ ต้องมา เรียนมาบ่ท่านครับเรียนมาบ่ท่านป่าใหญ่ ไก่หลาย อย่าฝ่าโทษมานะ ไปหนอ
เตะมือใส่เงียงป่า
โอ้โห พ่อน้องเกียรติครับ
ปล่อยขึ้นลงฝุ่นเออนั่นละป่านี่ก็ไปหักที่หันอีกป่านี่ หามขึ้นซอยกันนั่นปลาตัวตัวน้อยเดียวนี่ นี่ละเบิดหนอง
ป่ายังป่ายัง
กระโหกระโห
ก็โห เอาขึ้นพอระเก็ต
ยูทูบช่องใดวะ
อือ
โอ้ยเป็นมาไทยกันปลากระแยง
โอ้เสียยี่สิบโลจน โอ้ เสียยี่สิบโลกว่าโลฮะไปไปเฮ้ยเฮ้ยเขาเป็น มึงอย่ามันตายเด้อ
พูดเฮ็ดจังไดจังสิบ่เฮ็ดมันจังสิบ่ตาย
โอ
กู้เดี๋ยวเอาใส่ถังของกูเลยนั่นกูจะเอาไปปล่อยสา
ยปลากระโหตัวนี้ หันหน้าพอระเก็ตไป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 อุ้มดีไปอุ้มดีดี อุ้ย ตามไปเบิ้งครับตามไปเบิ้ง อุ้ยกระโหใหญ่ครับ
แบ่งขาย
อือ
สิบหกโล ได้สิบแปดได้สิบแปดอยู่
จะได้อยู่ สิบกว่าโล
แบ่งขาย
อ้าวอุ้มมา เอ้ ผลงานพอน้องเกียรติเพิ่น
ได้ละ
กะโหใหญ่ครับรุ่น เกือบยี่สิบยี่สิบอยู่ดอก
ยี่สิบ
อืมรุ่นยี่สิบ
สูสีครับ
ด้วยว่าไว้ด้วย
ได้ละไปตันแล้วเขียวป่ะเนี่ย
โอ้ใหญ่ดีครับ พอน้องเกียรติหันมาอีกแล้วนะ
เจ็ดสิบแปดนี่เนาะ
กะโหธรรมดาเนาะมันกะโหไทยเนาะ
เหมากันไปรถเจ็ดร้อย
ปาด
ตลาดเมื่อไหร่
ตัวใหญ่ครับ
ขายจักบาท
เป็นไงตัวไหน
โอ้ไทย
กำลังเจรจาซื้อครับ ป้าแต่กำลังเจรจาซื้ออยู่
อินเดีย
ขอร้อยหนึ่งใช่ไหม
เอาเอาอุ้มไปรถกัน อุ้มเขาถังออกเลยนะ พันหนึ่งเดี๋ยวสิขายพันสองมีผู้ซื้อ
ได้ราคากันแล้วครับ แล้วก็เสียวไปปล่อยป้าตันเสียวไปปล่อยครับ
ป่าเอียงสิพอเศร้าด้วย
เจ้าบาทปะ
ห้าร้อย ตายบ่เนาะ
เพิ่นกำลังเอาไปปล่อย
ตายเด้อ
กระเทือนบ่ให้สิบห้าตัวเนาะ
ลงถืออีกปลาลงถือเลย
ไว้บ่ถือก็ได้เด้
โอ้โหเนี่ยแม่นแล้วได้แล้ว
เฮ้ยตอนมือแล้วครับ อืมอืมตอนมือแล้ว
กล่องคือแจมงามเลย
โอ้ย เว้ย
ปลากิน
มันเป็นฉีเป็ดฉีไก่ตัวหมาหมอนี่ ฉีแมวอะครับ คนมันหมาน <laughs> ตามาเบิ่งตาเชียน พอเท่าเชียนครับพอเท่าเชียน
ห่วยมาทายเอายังอันอันอันแหพื้น นี่ พื้นมองปลาใหญ่พุ่นแหม
เบิ่งพญาเชียนตะกอนเนาะเบิ่งพญาเชียนตะกอน
มันบ่มี เอาแหเพิ่นตัวนี้
ยกขึ้นมาเบิ่งดู โอ้ย พญาเชียนว่าหมานสะพนำว่านกวมของเพิ่นพร้อม
บ่ถ้าปลาใหญ่
อ่านั่นก็เจ้าเอาปลาใหญ่อยู่ครับนั่น เห็นบ่ กำลังงุ่มอยู่ครับกำลังงุ่มอยู่ ปลาใหญ่ เดี๋ยวถ่าเบิ้งถ่าเบิ้ง กำลังดึงเอาขึ้นกำลังดึงเอาขึ้นครับ ได้บ่เนาะได้บ่เนาะ อยู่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 ว่าสั่นอยู่อยู่ว่าสั่น นั่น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 
ผู้จับจอมเอาหัน
โอ้ย เบิ่งเพิ่นเอาปลาไม่เบิ่ง แต่แต่ยกกันเบิ่งดูโอ้ปลางาม
โตค่ะ
ปลางามปลางาม เอามาหลุนต่อมาหลุนต่อ เนี่ย เดี๋ยวไปจับหางมันเด้อน้อยปลาบึกกัน
จระเม็ด
ง่ายปลาจระเม็ดว่าซั่น
มือนั่นแปดโลอ้นปีนั่นแปดโลได้จระเม็ดน้อง มันเอาขึ้นแต่ว่านี่มันสิรุ่นน้อย ยังอยู่
โอ้
ตัวใหญ่อยู่ด้วยน่ะ
อ่าได้ปลาจระเม็ดใหญ่ขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วครับ ว่ายังอยู่อีกตัวหนึ่งว่าซั่น โอ้ย จระเม็ดจระเม็ด มาเข้ามาตบท้ายจากล่าครับพ่อเฒ่าเชียนนี่แหละครับ คลิปนี้หนองมันกว้างครับเนื่องจากว่าหนองกว้างผมยางท้ายบ่ไหวมันไก่สิบแปดไร่ครับ ผมก็ได้เจาะจงเอาแต่หมองที่ไปท้ายได้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าค่อยมาพอกันไหม อย่าลืมติดตามช่องนะครับกองปราบปลากดติดตามน้ำแน่ กดไลค์กดแชร์น้ำขอบคุณครับ ตะเคียน จากล่าครับ ครับผม พบกันไหมครับสวัสดีครับ